นั่งต่อเนื่อง ทำความรู้สึกตัวไป เพราะเราถึงโอกาสที่จะ ได้มีความเข้าใจธรรมะมีโอกาสที่จะ พ้นทุกข์เพราะเราได้เกิดในยุคที่มีศาสนาพุทธแล้วเราได้เป็นมนุษย์ แล้วแถมพวกเรามีศรัทธาประสาทะที่จะมานั่งใกล้ มีความศรัทธา ที่จะมานั่งอยู่บนเสื่อ ผืนเดียวเนี่ย เสื่อเล็กๆเนี่ย2 ฟุตคูณ2 ฟุต อยู่บนลานจงกรมเดิน19 29อยู่กับหนังสือสวดมนต์เล่มเดียวนั่งอยู่บนเสื่อเนี่ย ทั้งวันทั้งคืนเราก็เร่งความเพียรของเราแต่ไม่ได้เพียรเพราะจะเอาผลอย่างเดียวนะ เพียรเพราะทำเหตุ ด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องด้วยสัมมาทิฏฐิรู้ว่าไหนใช่ทางไม่ใช่ทาง เราไม่ได้มาสำนักปฏิบัติธรรมเพื่อมานั่งสงบนั่งนิ่ง ไม่ได้มานั่งเพื่อปฏิบัติ แต่เราก็มีชั่วโมงของการปฏิบัติชั่วโมงของการฟังธรรม โดยใช้อภิธรรมหรือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นมาตรฐาน เข้าจุดสูงสุดของการปฏิบัติ ขึ้นสู่ปรมัตถ์และแยกระหว่างสมมุติกับปรมัตถ์ให้ได้ เข้าถึงปรมัตถ์ก็เห็นจิตเจตสิกเห็นรูป เมื่อเห็นจิตเจตสิกรูปเป็นไตรลักษณ์ด้วยจิตตั้งมั่นและถึงฐานนิพพานก็อยู่ข้างหน้าเรา สูงสุดขึ้นสู่ปรมัตถ์แล้ว เราเข้าสู่การแยกกายแยกใจ จิตเป็นคนรู้คนดู เราได้มีโอกาสได้เข้าถึงธรรมเหล่านี้ เมื่อได้เจอคำว่าสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เกิดมีสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะในกาลก่อนเคยทำบุญอันประกอบด้วยปัญญา ทำให้พวกเรามีโอกาสมาเกิด เป็นมนุษย์ในชาตินี้ แม้กระทั่งไม่ได้เจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว แต่พระองค์ก็ทรง จัดสรรมรดก เอาไว้ให้กับพวกเรา เป็นมรดกธรรม เป็นอริยทรัพย์ แล้วก็จะได้อริยผล ซึ่งพวกเราทำบุญเอาไว้ทำบารมีเอาไว้ตั้งแต่ปางก่อน ที่ทำอันประกอบด้วยปัญญา อาจจะดูแลพระอริยบุคคล อาจจะดูแลสำนักปฏิบัติธรรม ดูแลผู้ปฏิบัติธรรมดูแลครูบาอาจารย์ดูแลพระอริยสงฆ์ ทำอะไรที่เอื้ออำนวยให้การเดินมรรคเจริญ อานิสงส์บุญนั้นอาจจะเกิดกับเราในจิตดวงสุดท้าย แล้วนำมาเกิดเป็นมนุษย์ซึ่งเป็นแดนของ กุศลเป็นแดนของ มหากุศล แล้วยิ่งใหญ่นอกจากนั้นแล้วนะพวกเรามีศรัทธาประสาทะ สามารถจะวางกามวางวัตถุกาม วางความเพลิดเพลินที่จะอยู่กับบ้านอยู่กับเรือน อยู่กับเหย้ากับเรือนแล้วมีจิตตั้งใจจะเข้าสู่เนกขัมมะ เนกขัมมะนั้นต้องประกอบด้วยปัญญาด้วยนะมีสัมมาทิฏฐิรู้ ว่ามันเป็นประโยชน์ไหมเป็นอาหารที่มีค่ากับจิตเราไหม เราเนกขัมมะนั้นมุ่งตรงไปที่นิพพานไหมไม่ได้มุ่งตรงไปที่ความสงบความสุข ว่างๆนิ่งๆมาที่นี่เพื่อมาละมาลดมาละ มาเรียนรู้แล้วก็ปล่อยวาง ให้จิตมันเป็นผู้ดูผู้รู้ขึ้นมา มันสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ประเสริฐแล้วที่พวกเรามีโอกาส ถ้าเรากลับไปอยู่ในโลกข้างนอกเราก็เพลินไปกับโลกโลกก็กลืนเราอีก ยิ่งตอนนี้โลกก็แสดงให้เห็นว่ามีอะไรต่างๆมากมายที่เปลี่ยนแปลง การดำรงชีวิตของเราเปลี่ยนไปจากสมัยก่อนเยอะแยะมากมาย ตอนเด็กๆเราอยู่กับพ่อแม่เรามีความเคารพนับถือ มีอะไรเราศึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่ สื่อการเรียนรู้ก็มองจากผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์มีความน่าเชื่อถือได้ มาสมัยเนี้ย เมื่อมีโควิด -19 แล้วเนี่ย แล้วเด็กสมัยนี้ก็เติบโตมาจากเทคโนโลยี เขาก็ไม่ได้สนใจผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความรู้ เพราะเขามีสื่ออยู่ในมือเขา เขาสามารถหา ข้อมูลได้ด้วยตัวเขาเองข้อมูลบางอย่างก็จริงบ้างไม่จริงบ้าง แล้วก็นับถือเอาคนที่เขาเชื่อ เขาไม่ได้ฟังว่าคนที่เขานับถือนั้นมีความรู้มากขนาดไหน น่าเชื่อถือขนาดไหน เขาพอใจใครเขาก็ติดตามคนนั้น คนชอบทางไหนก็มีโอกาสไปทางนั้นชอบทางชั่วชอบทางลามกชอบไปทางเครื่องยนต์ชอบไปทางเที่ยวชอบไปทางอาหาร ก็จะมีกลุ่มของเขาไป บางกลุ่มก็ไม่ได้มองว่าถูกต้องสมควร แต่อาศัยความชอบความพอใจเป็นเหตุ จะทำอะไรก็แล้วแต่เขาศึกษาจากสื่อ จากอินเทอร์เน็ต ความใกล้ชิดความผูกพัน จิตต่อจิตหายาก การเห็นใจซึ่งกันและกันก็หายาก วิถีชีวิตการดำรงชีวิตก็แตกต่างไปแต่ก่อน เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะหลง ไปข้างนอกง่ายมากในยุคของพวกเราเนี่ย ถ้าเราไม่ฝึกจิตฝึกใจ เราก็จะถูกโลกกลืนไปกับเรา เราก็จมไปกับโลกแล้วเราก็เอาเหตุผลของโลก ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้โดยไม่หาเหตุผลของธรรมเพื่อจะออกจากทุกข์ เราจมไปกับโลกแล้วเราก็วนโลกนี้เป็นโลกมนุษย์ต่อไปเป็นโลกเทวดาต่อไปเป็นโลกพรหม ต่อไปก็โลกของสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก แล้วนานเหลือเกินกว่าจะได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งนึง ยิ่งเราพลาดจากชาตินี้แล้วเนี่ย อีกยาวนานเหลือเกิน แม้กระทั่งในโลกไปเนี่ยกว่าที่จะมีพระศรีอริยเมตไตรมาเกิดเนี่ย ก็อีกยาวนานเหลือเกิน ขาลงไปอีกนานแล้วกว่าจะขาขึ้นขึ้นมาอีกจนกว่ามนุษย์ อายุจะเกินแสนปี100 ปีขึ้น100 ปีขึ้นหนึ่งคิดดูด้วยกว่าจะขึ้นมาถึงแสนกว่าปีแล้วกว่าจะ100 ปีลงหนึ่งมาถึงอายุ80 ปีเนี่ยอายุ 80,000 ปีเนี่ยกว่าที่พระศรีอริยเมตไตรจะมาอุบัติขึ้น หรือถ้าเกิดไปติดอยู่ในภพใดภพหนึ่งจะไปอยู่นรกซะนานไปเป็นเปรตซะนานอยู่ในภพภูมิทั้งล่างที่อีกสักนาน หรือเป็นพรหมซะนานเป็นเทวดาซะนาน กลับมาอีกที โลกใบเนี้ย เราอาจจะกลับมาในมุมของการเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเป็นเปรตก็ได้ หรืออาจจะไปอยู่ในภูมิไหนก็แล้วแต่เพราะมันท่องเที่ยวไกลเหลือเกินเวลาที่ออกจากชาตินี้แล้วเนี่ย การที่ได้กลับเป็นมนุษย์เนี่ยยากเหลือเกิน แม้กระทั่งเทวดาที่จะเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยก็น้อยมาก มนุษย์ที่จะเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็น้อยมาก ยิ่งมนุษย์ที่ไม่ได้ปฏิบัติเนี่ย จิตมันจะไหลลงต่ำไปตลอดเวลาเลยนะ จิตของพวกเราก็เหมือนกระแสน้ำมันไหลลงต่ำไหลลงต่ำไปเรื่อยๆยากนักที่จิตคนหนึ่งจะทวนกระแสกลับมาที่จิตแล้วแยกรูปแยกนามนั้นน้อยคนในโลกเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านบอกในโลกเนี่ยมีกี่คนที่เดินอยู่ข้างถนนนะจิตตั้งมั่นเป็นผู้ดูผู้รู้และแยกรูปแยกนาม มีกี่คนเหลือเกินที่จะสามารถเห็นกายเห็นใจไม่ใช่เรา ส่วนมากก็ไหลไปกับจะเอาเราจะเป็นของเรา จะทำให้เที่ยงจะทำให้สุขจะทำให้มีตัวตน ในโลกเนี่ยตรงกันข้ามกับการปฏิบัติ การปฏิบัติทำเพื่อเห็นความจริงว่าทุกอย่างไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราบังคับไม่ได้ คือเห็นความจริง แต่ในโลกเนี่ยเขาจะทำทุกอย่างเพื่อสวนกระแสของความจริง เขาพยายามทำทุกอย่างให้ทุกอย่างมันเที่ยงพยายามสร้างและผลิตทุกอย่างให้มันเที่ยง พยายามทำทุกอย่างให้ความสุข ไม่ให้มันเสื่อม พยายามทำทุกอย่างให้ทุกอย่างเป็นตัวตนบังคับได้ อยู่ถาวรไม่มีการแตกสลาย ถึงจะใช้เทคโนโลยีอย่างไรก็แล้วแต่ใช้ความเจริญยังไงก็แล้วแต่ ก็แพ้ธรรมชาติ เหมือนคนอายุมากๆ50 60ไปดึงไปตึงไปใส่ทุกอย่างเลยให้หน้ามันสดใสให้หน้ามัน อ่อนเยาว์ แต่ถึงเวลาจริงๆแล้วก็หนีธรรมชาติไม่ได้หนีแก่เจ็บและตายไม่ได้ แม้กระทั่งหัวใจ เป็นเครื่องมือสำคัญในการดำรงชีวิต จะเอาหัวใจปลอมใส่ให้มีชีวิตอยู่ได้ แต่ยังไงก็ไม่เกินกรรม ไม่เกินกรรม และที่สุดแล้วก็คืนทั้งร่างกายทั้งของจริงของปลอมให้กับโลกนี้ไปแล้วก็ไปสร้างโลกใหม่ จิตเราเนี่ยสร้างโลกอยู่ตลอดทุกเวลาทุกเวลา เพราะความไม่รู้เนี่ยก็หลงออกไปแล้วก็ยึดมั่นถือมั่น หลงออกไปจับ พยายามทำทุกอย่างอย่างที่โลกเขาอยากให้ทำ โลกเขาอยากให้ทุกอย่างเที่ยงอยากทุกอย่างนำมาแต่สุขนำทุกอย่างคงสภาพ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เมื่อทุกอย่างมันตกอยู่ใต้กฎของธรรมชาติแล้วเราก็ทุกข์ เพราะเราไม่รู้ว่าทุกอย่างมันเป็นเช่นนี้นี่เอง เราพยายามทำทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง ที่สุดแล้ว มันก็เสื่อมแก่เจ็บและที่สุดต้องตาย พอตายแล้วเราก็คืนทุกอย่างที่เราทำทุกอย่างเนี่ยในชาติเนี่ย ดิ้นรนมาตลอดชีวิตเพื่อจะได้มีงานมีเงินมีลูกมีหลาน มีบ้านมีรถพอมีแล้วก็พยายามรักษามันทุกอย่าง เวลามันเสีย ก็ทุกข์แม้กระทั่งร่างกายเจ็บป่วยก็ทุกข์ผิดหวังพลัดพรากมาก็ทุกข์ จากกันก็ทุกข์ เพราะเราไม่รู้ เราพยายามจะให้ทุกอย่างมันคงสภาพ เราพยายามจะทำทุกอย่างเพื่อต้านกระแสของธรรมชาติ แต่สุดแล้วเราก็ต้องทุกข์ ต้องโศกเศร้าร่ำไรรำพันไม่สบายกายไม่สบายใจคับแค้นใจ ทุกครั้งที่ประสบกับสิ่งที่ไม่รักไม่พอใจพลัดพรากจากของรักของเจริญใจ ผิดหวังและพลัดพรากแก่เจ็บแล้วตายเราก็ทุกข์ทุกครั้งเลยเพราะเราไม่รู้ เพราะเราอยากให้ของเนี่ยที่ไม่เที่ยงแล้วมันเที่ยงอยากให้ของที่มันทุกข์นะเป็นสุข อยากของที่มันเสื่อมนะคงที่อยากของที่บังคับไม่ได้ให้บังคับได้ อยากของที่ต้องแตกสลายให้เป็นของที่คงทนเสมอและบังคับได้ มันถึงต้องทุกข์เพราะความไม่รู้ พอพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นท่านก็มาศึกษาหาความจริง เข้าสู่ทางสายกลาง ไม่เผลอไม่เพ่งจนจิตรู้แล้วมองเห็นว่าธรรมชาติมันเป็นเช่นนี้นี่เอง ท่านถึงรู้ทุกข์ รู้ทุกข์รู้จนแจ่มแจ้งแล้วท่านถึงละสมุทัย เมื่อละสมุทัยได้นั้นท่านก็แจ้งนิโรธเพราะท่านหาหนทางได้คือมรรควิธีในการที่จะออกจากทุกข์ หนทางที่ท่านเจอเนี่ยเป็นหนทางสายกลาง ทำลายวงของการเกิดของทุกข์และเหตุของการเกิดทุกข์ทำลายวงของจิตทุกขณะทุกขณะด้วยปฏิจจสมุปบาทที่มันเกิดขึ้นทุกขณะจิตเนี่ย ท่านเอามรรควิธีขึ้นมา กระทบกระเทือนตั้งมั่นในการรู้และโยนิโส ทำให้ทุกข์ละเหตุของการเกิดทุกข์ดับทุกขณะทำให้นิโรธด้วยตทังคปหานเกิดทุกขณะทุกขณะ จนมรรคทั้ง8สมังคีกันนิโรธอย่างเป็นสมุเฉทประหารถึงเกิดขึ้นได้มรรคใดมรรคหนึ่งจนถึงที่สุดแห่งกองทุกข์ ท่านมาเจออริยสัจสี่เนี่ย ถึงหลุดพ้นเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อมีสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วท่านไม่ได้มาแค่ตัวท่านเอง ท่านเสาะแสวงหาพระสัทธรรม พระสัทธรรมเนี่ยคือสิ่งที่พระองค์ทรงหามาตลอดเลยนะ20 ประสงค์ไขเกษตรแสนกัปเนี่ยหามาเท่าจิตผู้รู้ตั้งมั่นแล้วก็โยนิโสดูไตรลักษณ์เนี่ย ตรงเนี้ย ของนี่ดูไม่ยากนะ พอปฏิบัติเข้าจริงๆแล้วไม่ได้ยากเลยแค่ฝึกจิตให้ตื่นเป็นผู้ดูผู้รู้แยกรูปแยกนามกระทบและกระเทือนแล้วก็โยนิโสเนี่ย เหมือนจับของคว่ำให้หงาย ท่านพยายามฉายไฟบอกทางกับคนที่หลงทางตลอดเวลา บอกให้รู้ว่าทำอย่างนี้นะได้ผลอย่างนี้นะ บอกให้รู้เรื่องกรรมและผลของกรรมนะ ท่านพยายามจะสอนเราตลอดเวลา ท่านชี้ทางให้แก่ผู้ที่หลงทางเพื่อเข้าใจว่าไหนถูกกับไหนผิด ทำอะไรได้ผลอย่างไรพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มาด้วยปัญญาเป็นผู้ที่ไม่หลง เป็นผู้ที่เอาความจริงเอาสัจจะมา ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาของความเชื่อ ไม่ศาสนาของพระเจ้าผู้สร้างโลก แต่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาของเหตุและผลเหตุและปัจจัย เป็นสิ่งที่พระองค์สอนเราเถียงไม่ได้เลย เพราะเป็นความจริงท่านสอนเรื่องสัจจะ ยิ่งเราปฏิบัติแล้วเราเห็นเหตุเห็นปัจจัยเห็นเหตุเห็นปัจจัย เราเลยไม่สงสัยแล้วเราเลยศรัทธามากขึ้นแล้วยิ่งเห็นไตรลักษณ์ปุ๊บเนี่ย เลยทำให้เราเห็นว่าไม่หลงทางแล้วไม่เชื่อไม่งมงายแล้ว เข้าถึงรูปถึงนามแล้วเรื่องอื่นเราไม่สนใจแล้วเพราะมันเป็นของงมงายเราเห็นเหตุเห็นผลแล้วนี่ ศีลพัตตปรามาสไม่มีแล้วการปฏิบัติผิดๆไม่มีแล้ว วิจิกิจฉาไม่สงสัยแล้วเพราะเราปฏิบัติเห็นด้วยตัวจริง แยกรูปแยกนามบ่อยๆก็เห็นกายใจไม่ใช่เราแล้วมันไม่สงสัยแล้ว มาถึงขั้นนี้ต้องเดินลุยแล้ว ฉะนั้นการปฏิบัติของพวกเราเนี่ย ต้องเจาะตรงมาที่รูปนาม ก่อนที่เจาะตรงรูปนามได้ต้องฝึกจิตให้ตื่นขึ้นมาด้วยสติปัฏฐานสี่ก่อน ทำกรรมฐานขึ้นมากองนึง แล้วก็อยู่กับปัจจุบันของเราไปด้วยกรรมฐานนั้น แล้วก็สังเกตนะเวลากระทบทุกครั้งเนี่ยเป็นเครื่อง วัดผลจิตของเราเสมอเลย เวลากระทบแล้วเนี่ยถ้าจิตยังไหลอยู่ยังหลงอยู่จมกับอารมณ์อยู่ยังเป็นคนจมอยู่กับอารมณ์ หรือเพ่งแล้วควบคุมให้มันดีอยู่ ตอนนั้นเรายังไม่เข้าสู่ทางสายกลางก็หมั่นรู้ทัน แล้วกลับมาที่ปัจจุบัน จิตที่อยู่ที่ปัจจุบันสบายๆนี่คือเข้าทางสายกลางแล้วเพราะไม่เผลอแล้วก็ไม่เพ่ง แต่จิตขณะที่มันเผลอมันหลงมันเพ่งเป็นจิตที่กำลังสอนเราว่าเธอต้องฝึกสตินะ งั้นจะฝึกยังไงก็ฝึกรู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่นนั่นแหละจิตที่หลงออกไปจิตที่เพ่งนี่แหละเป็นจิตที่มีประโยชน์ในการฝึกสติ ถ้าเราไม่ฝึกสติมันก็จะพาเราไปสร้างภพ มันต้องอาศัยเพียรตามรู้ตามดูแล้วกลับมาที่ฐาน เพียรแต่ละครั้งแต่ละครั้งสัมปชัญญะก็เกิดขึ้นแล้วก็ค่อยเช็คจิต กับสติต่อเนื่อง ก็ทำให้สัญญาที่เรียกว่าทีละสัญญาจำ เพียรหนึ่งครั้งกลับมาที่ฐานหนึ่งครั้งได้สติหนึ่งครั้ง ทำบ่อยๆมันก็กลับมาบ่อยสติก็เกิดบ่อยทีละสัญญาก็จำบ่อย ไอ้ตัวทีละสัญญาเนี่ยมันจำบ่อยๆมันก็เลยเป็นเหตุให้สตินั้นเกิดอัตโนมัติ สติตัวจริงถึงจะเกิดขึ้น เมื่อสติตัวจริงเกิดขึ้นแล้วนะจิตจะตั้งมั่นอยู่ที่ฐานแล้วรับรู้อารมณ์ทั้งหลายเป็นร้อยเป็นพันเลย จิตหนึ่งจะรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เวลาที่กระทบแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการกระเทือนมาทางเวทนาและตัณหาอุปาทานจิตก็จะเห็น นั้นจิตจะตั้งมั่นอยู่ที่ฐานโดยไม่ไหลไปหาอารมณ์แต่จะเห็นอารมณ์ ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปปัญญาถึงเกิดขึ้น เมื่อจิตเราเนี่ยมีกำลังพอฝึกเต็มที่แล้วมันตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยตัวสติปัฏฐานสี่เนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุให้สมาธิแบบจิตตั้งมั่นเกิดขึ้น สมาธิแบบจิตตั้งมั่นเนี่ยเขาเรียกว่าสัมมาสมาธิ เป็นสมาธิที่รู้เนื้อรู้ตัว เป็นสมาธิที่มีคุณภาพ ที่จะนำมาขึ้นวิปัสสนาได้ สมาธิที่เรียกว่า สัมมาสมาธิเนี่ยหรือลักขณูปนิชฌานเป็นสมาธิที่มาจากการเพียรตามรู้ตามดูจนสติตั้งมั่นเป็นสติปัฏฐานสี่ เมื่อสติเข้มแข็งตั้งมั่นแล้วเนี่ย สมาธิแบบลักขณูถึงเกิดขึ้นเป็นผลพลอยได้จากการฝึกสติปัฏฐานสี่ด้วยอาศัยความเพียรจนจิตตื่นตั้งมั่นขึ้นมา เมื่อจิตตื่นตั้งมั่นแล้วเนี่ยก็นำจิตเนี่ย มาขึ้นวิปัสสนา คนไหนที่ฝึกจิตมาจิตที่ตื่นตั้งมั่นเนี่ยก็ต้องรู้ว่าทำได้สองอย่างนะจิตผู้รู้ฝึกทางคนไหนที่สมาธินำปัญญา ก็ฝึกเข้าไปในฌานก่อน ได้ฌานสองแต่เข้าไปในฌานต้องเข้าไปด้วยสตินะจะมีผู้รู้ในการเข้าไปเห็นองค์ฌาน เมื่อเห็นองค์ฌานจะเข้าฌานสองปิติเกิดขึ้นจิตจะรับรู้อารมณ์ของสมาธิ ที่มี กรรมฐานอยู่จะเห็นกรรมฐานอยู่แล้วก็จะเห็นปิติเลื้อยขึ้นมา ตรงนั้นจนสภาวะของเอโกที่ภาวะเกิดขึ้นผู้รู้เกิดขึ้น คนไหนเข้าฌานสามฌานสี่ก็เข้าอีกสักพักก็ได้เราต้องถอยออกมานะ ถอยออกมาทำจิตให้กว้างๆเห็นกายเห็นใจ ตรงถอยออกมาเนี่ยปรับจากสมาธิกลายเป็นสติขึ้นมา ก็มีผู้รู้ตามรู้ตามรู้และแยกรูปแยกนาม คนไหนที่เข้าฌานไม่ได้ก็ต้องฝึกสติปัฏฐานสี่ ทำกรรมฐานขึ้นมา แล้วก็อยู่กับปัจจุบันเวลากระทบเราสังเกตจิตที่ยังหลงยังเพ่ง รู้ทันแล้วกลับมาที่ฐานบ่อยๆจนสติ ตื่นตั้งมั่นขึ้นมา เมื่อสติตื่นขึ้นมั่นตั้งมั่นขึ้นมาเราจะสังเกตรู้เลยนะว่าจิตมันจะอยู่ที่ฐาน เวลากระทบเนี่ยเคยหลงเคยเพ่งเคยจมแล้วเคยจมกับอารมณ์บ่อยๆเริ่มรู้สึกว่าเห็นอารมณ์แต่ไม่จมในอารมณ์นั้นยังมีโกรธโลภหลงแต่เห็นโกรธโลภหลง เราจะรู้ด้วยตัวเราเองว่าโอ้จิตเรามันเปลี่ยนไปแต่ก่อนโกรธนะเราหงุดหงิดรำคาญ แต่พอเวลาจิตตั้งมั่นแล้วพอโกรธแล้วรู้ว่าโกรธแล้วเห็นใจว่าหงุดหงิดเห็นใจว่าไม่ชอบแต่ไม่เป็นในส่วนที่เป็น แต่ก่อนเราเคยเป็นแต่เดี๋ยวนี้เห็นอารมณ์ มันจะรู้สึกวิเศษขึ้นมา จิตจะมีคุณภาพด้วยตัวจิตเอง แล้วเวลากระทบจิตจะวิ่งถอยกลับมาที่ฐานเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอิสระทีละน้อยทีละน้อยศีลเราก็ดีขึ้นจิตเราก็ดีขึ้น เพราะมันจิตถูกแล้วเนี่ยเราจะขึ้นวิปัสสนาได้ คนไหนที่ขึ้นวิปัสสนาได้ต้องมาหัดดูสภาวะให้ได้ก่อนนะ ถ้าเรายังดูสภาวะไม่เป็น ยังจับอารมณ์ไม่ได้ เราก็จะขึ้นวิปัสสนาไม่ได้ ถ้าขึ้นวิปัสสนาได้เราต้องจับอารมณ์รูปอารมณ์นามให้ได้ แยกให้ระหว่างรูปเนี่ยเป็นยังไงบ้างรูปที่เดินนั่งนอนพูดคุยทำดื่ม รูปที่นั่ง รูปที่เคลื่อนไหวรูปที่สวดมนต์ รูปที่มีตาหูจมูกลิ้นกายรูปที่มีการเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสเพราะฉะนั้นตัวรูปเนี่ยเราต้องเห็นให้ได้ก่อน รูปที่หายใจเข้าหายใจออกรู้ทันไหมรูปที่หายใจเข้าอีกรูปหนึ่งรูปที่หายใจออกรูปหนึ่ง รูปที่ขวาเดินซ้ายเดินเห็นไหม ถ้ารูปที่เห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสรับสัมผัสเนี่ยรู้ทันไหม พอเราสามารถเห็นรูปในลักษณะการทำงานได้ต่อไปเราต้องเห็นนามให้ได้ก่อนนะ เจตสิกสามขันธ์เห็นไหมเห็นเวทนา เวทนาทางกายเวทนาทางใจ เห็นไหมสัญญาคือความจำได้ความหมายรู้ เห็นไหมสังขารที่ปรุงอดีต เห็นไหมสังขารปรุงอนาคต สัญญาจะปรุงเรื่องของอดีต สังขารจะปรุงเรื่องของอนาคตแล้วสังขารเขาจะปรุงเรื่องของกุศลและอกุศล พวกนิวรณ์ พวกวิปัสสนู โลภโกรธหลงนี่ก็เป็นอกุศลเป็นสังขาร ง่วงเหงาหาวนอนเนี่ยก็สังขาร เรื่องของกุศลก็ศีลสมาธิปัญญา จิตที่เบาอ่อนควรนุ่มนุ่มไวแล้วก็เหมาะกับการงานเนี่ยก็คือเรื่องของกุศล เพราะฉะนั้นเจตสิก52เราแยกได้ไหมว่าเวทนาตัวหนึ่งสัญญาตัวหนึ่งสังขารอีกตัวหนึ่งเนี่ยการทำงานแยกได้ไหม แยกวิญญาณหรือจิตได้ไหมจิตมโนวิญญาณแยกได้ไหม แยกการทำงานของแต่ละตัวได้ เมื่อสามารถที่จะเห็นขันธ์ห้า แล้วสามารถแยกอายตนะได้ไหม ตาหูจมูกลิ้นกายนี่เป็นรูปรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี่คือรูป สามารถแยกนามระหว่างใจกับเจตสิกสามขันธ์แยกจิตออกจากเจตสิกสามขันธ์ได้ไหม เราสามารถรู้ทันปัจจุบันเวลากระทบแล้วเกิดชอบไม่ชอบเกิดตัณหาสามเกิดขึ้นรู้ทันไหม เราต้องสังเกตด้วย ขณะที่เราปฏิบัตินั้นเนี่ย จิตผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้เนี่ยแยกกันไหม พอจะขึ้นวิปัสสนาผู้รู้ก็จะสามารถเห็นรูปและเห็นนาม ผู้รู้จะเห็นอารมณ์หลากหลายมากในขณะเดียวกันเห็นข้างนอกเห็นข้างในเห็นทั่วตัวพร้อม เห็น ทวารทั้งหกกระทบ เห็นเวทนาเห็นตัณหาเห็นอุปทานจิตจะเป็นผู้ดูผู้รู้เลยตั้งมั่นรู้ เมื่อตั้งมั่นรู้นะจับและจับรูปจับนามได้แยกรูปแยกนามได้ วิปัสสนาถึงจะขึ้นได้เวลาเบื่อไม่เห็นเบื่อเวลาโกรธเวลาน้อยใจเวลาสุขเวลาทุกข์ไม่เห็น ไม่รู้ทันอยากลุกอยากนั่งอยากดื่มอยากบ่นรู้ไหมชอบไม่ชอบรู้ทันไหมกระทบแล้วใจปรุงเลื้อยขึ้นมา ถ้าเรารู้ทันเจตสิกรู้ทันรูปได้ วิปัสสนาก็ไม่ยากตรงที่รู้พระจิตมันถึงฐานตั้งมั่น กระทบแล้วใจเลื้อยขึ้นมาคิดเห็นไหมจากไม่มีแล้วมีเกิดขึ้นพอมีแล้วมันตั้งอยู่พอตั้งอยู่มันหายไป บังคับไม่ได้เกิดตามเหตุปัจจัยอนิจจังทุกขังอนัตตามีไหม อันได้ขึ้นวิปัสสนาวัดผลของตัวเองนะ อันดับแรกจิตตื่นตั้งมั่นขึ้นมาอันดับที่สองจับรูปจับนามให้ได้ รู้ให้ได้ว่านี่คือรูปนะนี่คือรูปนามนะไม่มีเราเข้าไปแต่เห็นสภาวะ เห็นอารมณ์ผมได้ เมื่อเห็นอารมณ์แล้วเห็นไหมอารมณ์ทั้งหลายเลื้อยขึ้นมาตั้งอยู่บีบบังคับบังคับไม่ได้แล้วก็เสื่อมสลายไป ทำไปเรื่อยๆขณะที่รู้อยู่เนี่ยเรารู้ทุกข์สมุทัยก็ถูกละ ตัณหาที่จะพาเราไปทำกรรมก็ไม่มีจิตก็บริสุทธิ์ขึ้น นิสัยเราก็ดีขึ้นสันดานของเราที่เคยชอบอย่างนั้นชอบอย่างนี้เป็นคนพูดมากก็จะพูดน้อยลงเป็นคนโกรธ ก็จะเมตตามากขึ้นคนที่หลงก็จะรู้มากขึ้นคนที่โลภก็จะแบ่งปันมากขึ้น มันจะทำให้เราเปลี่ยนเพราะเรารู้ทันใจกระทบแล้วหันมาดูใจกระทบแล้วหันมาดูใจสติสมาธิปัญญา มันจะรู้ว่าการใดควรไม่ควรแล้วมันจะนิ่งขึ้นมา จะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ลุกลิกล็อกแลก มันจะนิ่งขึ้นมาแล้วก็สำรวมขึ้นมามันจะเห็นเหตุปัจจัยจะเห็นกรรมและผลของกรรม จิตจะเป็นอิสระจากขันธ์ อิสระจากทุกข์และเหตุของการเกิดทุกข์ แต่จิตจะเป็นทาสของพระธรรม เพราะฉะนั้นภาวนาไปใช้หลักให้ถูกแล้วเราจะเห็นผลแล้วเราจะมีความสุขกับการปฏิบัติภาวนาไปภาวนาแล้วฉันทะจะเกิดขึ้น ปิติจะเกิดขึ้น ทั้งที่เห็นทุกข์นะแต่ปิติเกิดขึ้นมาเป็นปิติสัมโพชฌงค์ เมื่อปิติเกิดขึ้นแล้วต่อไปสมาธิถึงจะเกิดขึ้นแล้วความสุขมาสมาธิมา ต่อไปก็จะมีฉันทะในการปฏิบัติเช้าสายบ่ายค่ำไม่มีเลือกเวลาแล้ว เดินก็ ปฏิบัตินั่งเดิมพูดคุยดื่มคิดก็ปฏิบัติจิตมันก็ทำงานเอง มันมีความสุขในการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นรู้สึกตัวแล้วก็เดินตามทาง ที่สมควรจะปฏิบัติ พัฒนาวัดผลสติเราสมาธิปัญญา สติสมาธิปัญญามีศีลเราก็ดีได้ด้วย แล้วก็สร้างบารมี10ของเราไปสร้างทานอันไหนที่เป็นประโยชน์ กับตัวเองและผู้อื่นเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติธรรมของเราเราก็ต้องทำให้จิตแช่มชื่น แล้วสำคัญนักปฏิบัติธรรมก็ต้องมีเมตตา เมตตาเป็นน้ำหล่อเลี้ยงให้จิตมีกำลังมหาศาลในการเดินมรรค เสร็จแล้วมีโอกาสที่จะเข้าเนกขัมมะอันประกอบด้วยปัญญาแล้วก็ต้องทำ พระปุถุชน คนทั่วไปเนี่ยกว่าจะได้มีโอกาสได้ฟังธรรมได้รู้หลักของการปฏิบัติได้เข้าเนกขัมมะรักษาศีลแปด แล้วก็เข้ามาที่รูปนามนั้นมันยากนะโอกาสอย่างนี้ ได้มีเวลาใช้เวลาเต็มที่ การเข้าสู่การปฏิบัติเข้าเนกขัมมะเนี่ยบางครั้งมันย่นเวลาของการปฏิบัติเราได้เป็นปีๆเลยนะ ฟังธรรมมีการถามธรรมมีการศึกษาธรรม ได้ความเข้าใจความเข้าใจนี้มันช่วยเราได้อย่างมหาศาลเลย มันทำให้เราเดินเนี่ยไม่ต้องกังวลไม่มีสงสัย เพียงแต่ว่าเรายังทำไม่พอที่จะถึงเป้าหมายแค่นั้นเอง แล้วก็สร้างบารมีเอา บารมีสร้างตอนไหนสร้างตอนที่มารมานะถ้าไม่มีความปวดขาไม่มีนิวรณ์ ก็ไม่มีประโยชน์เลยเพราะสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์ในการทดสอบจิตเรา เราต้องเข้มแข็งเวลาที่ปวดขาเวลาที่ง่วงนอน เวลาที่นิวรณ์ห้าเกิดขึ้นเนี่ยเป็นโอกาสสำคัญเลยจะได้วัดจิตของเราว่ามีกำลังไหมเข้มแข็งไหม มันเหมือนคู่ซ้อมที่เราเอาฝึกจิตก่อน ถ้าข้ามนิวรณ์ได้จิตบริสุทธิ์ถึงจะขึ้นวิปัสสนาได้ มันต้องเข้มแข็งนะขณะที่ง่วงมากๆเนี่ยรู้ทันเอาลืมตาขึ้นมามีสติไม่จำเป็นต้องหลับตามีสติขึ้นมา พยายามกำมือทำความรู้สึกตัวขึ้นมา อย่าไปปล่อยกายปล่อยใจให้นิวรณ์มันขี่คอเรา เราต้องเข้มแข็ง คอตกหลังโก่งไหม ปรับสภาพขึ้นมา จิตหลงไปที่ไหนบ้างกายอยู่นี่แต่จิตไปอยู่อดีตอนาคตไปอยู่การปรุงแต่งไหม รู้ทันแล้วกลับมา ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ศึกษาตัวเอง ทวนกระแสโลกแล้วกลับมาหาธรรมข้างในจิตเราตั้งมั่นเป็นผู้ดูผู้รู้แยกแล้วก็โยนิโสดูไตรลักษณ์ของอารมณ์